สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แมน
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็เช่นเคยนะครับ
ครับ
มาพบ เมาส์กับแม่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้จะมีชุดฟังเพลงอีกชุดหนึ่งเรียกว่าร้อนแรงไม่แพ้ชุดเมื่อวาน
อ่า ครับ
มาแนะนำทุกท่านนะครับ
ได้เลย
เป็นแบรนด์ที่เรา ทางทีมงานที่ HiFi เนี่ย matching
อืม
จัดเซตมานะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูว่าชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่าไปเลยครับผม
ครับผม
นี่ครับอ่า
มาเลยครับ
นี่ครับ
ก็ชุดนี้นะครับก็
ครับ
ต้นทางนะฮะ เราใช้เป็นตัว Wiim Ultra นะครับผมเป็นเครื่องเล่นสตรีมเมอร์นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าให้การตอบรับดีมาก
โอ้โห ร้อนแรงมาก
ใช่ฮะเป็น
ขายดีมากๆนะครับ
เป็นเครื่องเล่นสตรีมเมอร์ที่มีแอปพลิเคชันในตัวนะฮะ
ครับผม
สามารถเลือก เรียกว่า Input ได้หลากหลายมากๆเลยครับพี่แมน
ใช่ แล้วสเปคให้มานี่
โอ้โห
เต็มๆเลยนะ
ใช่ ไม่มีกั๊กเลยฮะ
เกินตัวเลย เกินราคานะครับ
ใช่ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้นะฮะ Wiim Ultra ครับพี่แมนนะฮะ
อ่า ตัวที่เราทุกผมว่าทุกท่านรู้จักดีอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เราเคยพูดไปบ้างแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้เราเอามาเป็น player
อ่าเป็น player ฮะ
นะครับ อ่า ต่อไปเลยครับ
ให้กับตัวอ่า Integrated Amp นะครับ เป็น Rotel นะฮะ ตัวนี้ เอ สิบสอง Mark ทู นะครับพี่แมน
เอ สิบสอง MK ทูอ่า
อ่าเอ็ม
ก็คือ Mark ทูนั่นแหละครับครับผม
เคทูใช่ ตัวนี้ก็เป็นสี Silver นะฮะ
อ่า สวยนะ
ใช่ครับ สวยมาก
นะครับ นิดนึงนะครับ Rotel เนี่ย มันเป็นตัว integrate จากประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะฮะ
นะครับ แล้วก็ผมเคยไปโรงงานเขานะครับ
ครับ
อยู่ที่จูไห่จีน
จูไฮอ่า
Rotel เนี่ย เป็นโรงงานที่ผลิตทุกอย่าง
ครับ
เองหมดเลย
อ่า
แม้กระทั่งแผ่นปริ้นตัว body นะครับ
ครับ
หม้อแปลง toroid
อืม
ทุกอย่างนี่เขาผลิตเองหมดเลย
ผลิตเองหมด
แม้กระทั่งตัวเคสเนี่ย ตัวโครงสร้างมันเนี่ยเขาก็ทำเอง
ครับ ตัว body ก็ผลิตเอง
ใช่แล้วเขาเขาละเอียดมากนะเราเขาทำอะไรมาเสร็จเขาจะมีการทดสอบเลย
อ่า
แต่ละจุดแต่ละจุดไป
ครับ
แล้วโรงงานค่อนข้างทันสมัยนะครับ แล้วก็ให้คนจีนเนี่ยมาคล้ายๆกับ
อืม
control การผลิต
อ่า ครับผม
เสร็จแล้วพอเขาทำเสร็จเนี่ย
อืม
เขาทดสอบลองอีกสองสามวันนะ
ครับ
ต่อรองไว้เลย ว่ามันมีปัญหาไหม
อ่า
ถ้ามีปัญหานี่เขาก็ไม่ออกจำหน่ายทั่วโลกนะ
อืม ก็คือไม่สามารถเอาออกมาได้
เขากลับมา
ครับ
แล้วก็ผมไปดูเขาพันหม้อแปลงเอง หม้อแปลงมีตัวอุปกรณ์พันอะไรเลย
อ๋อ
ละเอียดยิบเลย
ครับ
นั้นที่ไปชมมาผมไปสองครั้งนะครับ
ครับผม
ก็ ทางเจ้าของ Rotel นี่ น่าจะเป็น Gen สามนะฮะ
อ่า
ต้อนรับดีมาก
ครับ
พาเราดูทุกอย่างเลย
อืม
ก็งานละเมียดมากแล้วก็เสียงดีนะครับอ่าต่อไปเลยครับ
ครับ นะฮะ ก็ตัวนี้นะครับ
ครับผม
เช่นเคยฮะ ตัวนี้รองรับ speaker ได้ทั้ง A และ B นะ ก็คือได้ได้สองชุดนะครับผม
อ๋อสองชุดเลยนะ อ่าเดี๋ยวไปดูปุ่มข้างหน้ามีอะไรบ้างเลยไล่ไปเลยครับน้อง
ใช่แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับผม
เล่นไฟล์เพลงใช่ไหมอ่าครับผม
ใช่ แล้วก็เป็นช่องหูฟังนะฮะ
อ๋อมี headphone amp ด้วยอ่าครับผม
สามจุดห้า นะครับผม
ครับผม
ตัวนี้นะครับก็รองรับเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ เป็นภาค phono มา
อ่าข้างหลังมี phono stage นะ
ใช่ครับ แล้วก็ Input เนี่ยมีหลากหลายเลยฮะ
น่าจะเป็น เอ็มเอ็ม
มีเป็นช่อง tuner นะครับ ซี ดี นะฮะ
ครับผม
ยู เอส บี นะครับ Optic Coax
ครับ
เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะหรือว่า
นะครับ
พี ซี ยู เอส บี แล้วก็บลูทูธนะฮะ ตัวนี้มีบลูทูธในตัว
อ๋อ อ่ารู้สึกว่า เอ พี ที เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็นิดนึงตัว
เป็นเอพีทีเอ็กซ์
Rotel A สิบสอง MK II เนี่ยฮะ DAC เขาใช้
ครับ
Texas Instrument
เป็น Texas นะฮะ อ่า
Texas Instrument ใช่ครับใช้เป็น DAC ที่ในรุ่นนี้นะครับนะครับอันนี้ก็อันนี้น่าจะเป็นกลุ่ม
ครับผม
volume นะครับ
เป็น volume ฮะ volume
ซึ่งก็มีรีโมทให้
ใช่
แล้วก็นิดนึงรุ่นนี้มีกี่สีครับ
ตัวนี้มีสองสีนะฮะมีสีดำกับสี silver นะครับผม
ครับ อ่า แต่ที่เราโชว์นี้คือ silver นะครับก็
silver ฮะ silver
รุ่นนี้ก็คือกำลังอยู่ที่ หกสิบ วัตต์
หกสิบวัตต์
ครับใช่ไหม
เป็น class เอ บี นะอ่า
คลาส เอ บีนะ
ครับผม
ก็กำลังค่อนข้างดี แล้วก็สำรองดีด้วย
กำลังสำรองดีด้วยตัวนี้ใช่ฮะ
ลำโพง bookshelf ยากๆผมก็ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ
แล้วก็
ตัวนี้นะฮะ เรา
ต่อกับลำโพงอะไรครับ
ต่อด้วยระบบ
ครับผม
ลำโพงเนี่ยเป็นแบรนด์ดังจากอเมริกานะฮะก็
อ๋อ อย่าบอกนะวันนี้คือ collab ระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่น
ใช่ คือต้องบอกว่าลำโพง Polk Audio เนี่ยคือมีชื่อเสียงมายาวนานมากนะครับพี่แมน
ยู เอส เอ Japan ครับผม โอ้
แล้วก็
นานมากนะ
อ่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกเลือก Polk Audio ซะส่วนใหญ่นะ
ใช่รู้สึกเข้าไทยมาหลายปี สิบ กว่าปีแล้วนะตรงนั้นยุคก่อนๆก็โด่งดังในยุคไอตัว
ใช่
อาร์ ที ไอ Series กับ ที เอส เอ็กซ์ Series นะ
อ่า ใช่ฮะ
แล้วมารุ่นล่าสุดนี่เป็น Reserve
เป็น Reserve
นะครับรุ่นอะไรครับน้องน็อต
ตัวนี้นะครับเป็น Reserve อาร์ สองร้อย นะฮะ
อาร์ สองร้อยเลยนะ
ใช่ครับผมก็
ก็คือพูดง่ายๆคือ bookshelf ตัวท็อปของรุ่นเลยที่เข้าไทยนะ
อ่าใช่ ใช่ใช่
นะครับสีอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นสีวอลนัทฮะ
สวยนะ
ใช่ครับ
อ่านะครับ เดี๋ยวไปดูว่าตู้ประกอบอะไรนะฮะน้องน็อตอ่าว่าไปเลยครับ
อ่าครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นอ่า Tweeter Pinnacle นะครับก็
ข้างบนเลยนี่ครับ อ๋อ Pinnacle เลยนะเอ้ย
อ่าเช่นเคยนะฮะ
Pinnacle นี่ผมไม่ค่อยเห็นนานแล้วนะ น้อยแบรนด์ที่ส่วนใหญ่ไม่ใช่เป็น Pinnacle นะ
ใช่ใช่
เนี่ยเป็น soft dome เยอะนะ
ใช่
หรือไม่ก็จะเป็นตัว เอ เอ็ม พี ไปเลย
รู้สึกว่าอ่าถ้าเป็น Pinnacle เนี่ยหน้าตาแบบนี้นะ
นะครับ
รู้สึกว่าจะเป็น Mission อ่าตระกูล แซด เอ็กซ์ อ่าใช่คิวเอ็กซ์แซดเอ็กซ์ประมาณนี้
นานแล้วนะ อ่าหลายปีแล้วอ่าแซด เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ ผมจำได้ตัวไอตัวกอสนะอ่าครับผม
ใช่ ใช่ฮะจะมีเดือยแบบนี้นะฮะ
อ่า ครับดูแหลมๆนะฮะนะครับ
อ่าครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นใช้วูฟเฟอร์เป็น หกจุดห้า นิ้ว เป็น turbine cone
หมายถึงว่าขนาด หกจุดห้านิ้วใช่ไหมเป็นอันนี้เป็น
ขนาด หกจุดห้านิ้ว
turbine cone ป่ะ
เป็นแบบ turbine cone
อ่า ครับผม
อ่านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะเขาช่วยเสริมความแกร่งของดอกนะฮะที่ที่อ่าเป็นตัวใบพัดใช่ฮะ
หมายถึงไอ้ตัวคล้ายๆใบพัด turbine นี่นะอ๋อเขาถึงเรียก turbine ใช่ไหม
ใช่ฮะเป็นการเสริมความแกร่งให้กับ driver นะครับเหมือนช่วยสานนะฮะไม่ให้มันแกว่ง
อ๋อ ครับครับ ครับผม เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัววูฟเฟอร์นะอ่า
นะฮะ ใช่ แล้วก็ตัวนี้นะครับเลือกใช้เป็นขอบยางนะครับพี่พี่แมน
ครับผม โอ้ขอบยางอีกแล้ว อดทนมีความทนทาน
คือลำโพงเรียกว่าสมัยใหม่แล้วกัน เรียกว่าเขาใช้เป็นขอบยางซะส่วนใหญ่
รู้สึกหลายแบรนด์ขอบยางหมดเลยนะ
ใช่ฮะ
เพราะเขามองว่ามันทนทานถูกไหมฮะ
คือมันทนทานวัสดุมันมีการพัฒนามาเรื่อยพี่แมน
แล้วก็ทนด้วย
อ่าใช่ มันมีการทนทานตัวนี้และยืดหยุ่นได้ดี
อืม ครับ ยืดหยุ่นดีนะ
ใช่ครับ
ผมกดให้ดูเลยนะ หกจุดห้า เลยนะ ไม่เล็กนะครับอ่า
อ่า ครับผม ก็นิดนึงฮะก็ด้านหลังที่เราต่อต่อเส้นสายเนี่ย
ครับผม
เราก็
ใช้อะไรอ่ะ
อย่างตัว Wiim เนี่ยฮะ Wiim Ultra เนี่ยเราใช้สายไฟอัปเกรดของ
ครับผม
Plangear
อ๋อแผ่นเกียร์เลยนะ
ใช่ Plangear ฮะดูเส้นสายของจริง
โอ้ใหญ่อยู่นะ
งานดีมากพี่แมน
งานดี
แล้วก็ตัวนี้ทองแดง
อเมริกานะตัวนี้
Cardas นะฮะ
อ๋อใช้ Cardas นะโอเค
ใช่ฮะเป็นเอ่อ
หัวอะไรครับเนี่ย
เอ ซี สิบสี่ เอส อี ซี เจ็ด นะฮะ
ซี เจ็ด นะ
ใช่ครับผม
อย่าลืมนะฮะ Wiim Ultra ใช้หัว ซี เจ็ด นะครับ
ซี เจ็ดนะฮะ
อ่าหรือเรียกง่ายๆหัวเลขแปด
เลขแปดอ่า
เลขแปดอืม ซี เจ็ด นะฮะ
หรือ Infinity นะพี่อ่า
ครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะเราใช้สายสัญญาณของตัวนี้เลยฮะ
ตัวอะไรครับ
อ่าเป็นแบรนด์ขุนพลนะครับผมใช่
อ๋อขุนพลอีกแล้วนะอ่าโอเคครับ
นะครับก็เส้นสายเนี่ยเรียกว่าดีมากตัวนี้
ตัวนี้เป็นอาร์ ซี เอ ถูกไหมฮะ
เป็น อาร์ ซี เอ ครับเพราะว่าเราต้องการใช้
โอเคครับ
แดก ของตัว แดก เท็กซัส อาของ Rotel
อ๋อ่เราใช้ แดกของตัวเท็กซัสนะเออไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้วครับ
เออไม่ไม่ใช่ฮะพูดผิด <laughs> เราต้องการใช้ แดก ของ Wiim นะฮะ
Wiim ก็คือ S Saber เก้าศูนย์สามแปด
ใช่
คิว ทู เอ็ม
ใช่ใช่ฮะ
นะ นะครับซึ่งมันใหม่กว่าเท็กซัสครับผม
อ่าครับผมแล้วก็เส้นสายนะครับตัวนี้นะฮะเราใช้สายลำโพงเป็น
ใช้อะไรครับ
คิว อี ดี นะครับเป็น Original นะฮะตัวนี้
รุ่นอะไรครับ Classic Original นะ
Classic Original นะครับแล้วก็ประกอบด้วยหัว
แล้วหัวเป็นตัว
Targa ทีซี
ครับ
บี ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับผม
อ๋อตัวเริ่มต้นของ Targa ที่ขายดีมากๆนะครับ
ใช่ สายลำโพงนี้ก็ราคาไม่เท่าไหร่เองนะพี่แมน
อ่าคือเริ่มต้นแล้วแหละ
อ่า เป็นเริ่มต้น
เริ่มต้นนะฮะวันนี้ชุดนี้เราเอาสายเริ่มต้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นสาย คิว วี ดี Classic Original แบ่งตัด
อ่านะครับ
เข้าหัวโดย Targa ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ใช่
อ่าครับนี่ครับ
นะครับสำหรับใครที่ยังวางลำโพงอยู่กับเชลฟ์กับชั้นแบบนี้นะฮะพี่แมนผมก็มีตัวเรียกว่าตัวแนะนำแล้วกันนะฮะ
มันคืออะไรครับอ๋อ
นี่เลยครับเป็น IsoAcoustics นะครับเป็นอาพาต้านะฮะพี่แมน
ติก อ๋ออย่างที่เราเห็นนี่ใช่ไหม
นะครับผม อ่าเป็นตัวรองลำโพงนะครับเพราะว่าทำไมเราถึงลองนิดนึงนะฮะ
นี่ฮะ นี่ครับ ครับว่าไปเลย
คือ ตัว voice เนี่ยอ่า voice ของดอก driver เนี่ยฮะมันจะมีช่องอยู่เพื่อให้ driver เนี่ย
ขยับ
อ่าเป็นการขยับนะฮะชักเข้าชักออกนะครับผม
อ่าอ่าการขยับอ่า ครับผม
คือถ้าพื้นมันมันแข็งมันมันไม่มันไม่ไม่นิ่งอ่ะไม่ดีอ่ะมันก็จะมีการแบบเวลา
Vibration
อ่ามันจะเกิดการ vibration นะเกิดการสั่นสะเทือน
เกิดการสั่นถูกไหมฮะ ทำให้เสียงนี่ที่ออกมาก็คือโดนสั่นไป
ใช่คือทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยเปล่งออกมาเนี่ยมันมีการสั่นใช่ฮะ
ไม่เต็มที่ประสิทธิภาพไม่เต็มร้อย
อ่า
เราใช้ตัว ไอ โซ Acoustic Apata วางเพื่อให้มันนิ่งสงัดอ่าครับผมนี่คือข้อดีของเขานะครับตัวนี้ราคาไม่แรงมั้งครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ครับ ไม่แรงฮะราคาไม่แรง
ไม่แรงไม่แรงนะฮะนะครับก็นิดนึงตัว
นะ
Wiim Ultra นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่
ครับผม
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอเคครับ
นะฮะ
มีสองสีนะ
ครับผมใช่มี silver กับ Space Gray
Space Gray กับอ่าแล้วก็ต่อไปตัว Rotel ครับผม
Rotel เท่าไหร่ครับพี่แมน
Rotel A สิบสอง MK II มีสองสีนะครับทุกท่านที่เราโชว์คือ Silver กับ Black นะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
สามหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทอ่า
ครับงานดีมากแล้วก็เสียงดีนะครับ
ครับ
แล้วก็มาที่ตัว Polk Audio
Polk อาร์สองร้อย
Reserve อาร์ สองร้อยนี่ราคาอยู่ที่
ครับ
สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัวสายก็
สองหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท ก็อยู่ประมาณ สองพัน
สองพันนะฮะชุดนี้
อ่าพร้อมหัวบานาน่านะฮะ
แล้วก็ตัว Apata ก็ไม่ถึงหมื่น
อ่าครับผม
อ่าราคาอยู่ประมาณนั้นนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่ recommend นะครับ
ใช่
ก็สนใจจริงๆก็ HD HiFi ก็มีให้ทดลองฟังเลย
ครับ
พูดไปตั้งเยอะแล้วน็อต
อ่า
พี่ว่าฟังหน่อยไหม
เอาสิฮะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
นะเพราะว่าไหนๆก็ไหนเราก็พูดมาพอสมควรแล้ว
ใช่ฮะใช่ฮะ
ให้ฟังระบบนิดนึงอ่าเอาเอาเลือกเพลงเลยฮะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต move ไปนะครับทุกท่านทุกท่านฟังพร้อมกับพวกผมไปเลยครับผม
Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still the one, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better.
โอ้โห พี่แมน
เสียงดีครับ
เสียงเคลียร์คมชัดสดใสมากนะครับตัวนี้
เคลียร์มาก ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับตัว Rotel A สิบสอง MK II ตัวที่เราโชว์วันนี้เป็นสี silver
อ่า
นะครับแต่จริง Wiim Ultra เองอะนะครับเขาก็มีสี silver เหมือนกัน
อืม ใช่ฮะ
ก็สามารถก็คือจับคู่ก็คือสั่ง Wiim Ultra เป็นสี silver
อืม
แล้วก็ตัว Rotel
Silver
เข้ากันเลย
เข้ากันเลยนะ
ลำโพงก็แล้วแต่แหละหรือว่าจะเป็นชุดนี้ก็ได้นะครับนี่ฮะ
ครับ ใช่ ก็นิดนึงนะครับสำหรับ
ครับผม
ตัว Apata นะฮะ ก็มีขนาดไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนะ
ฮะ
เป็น Apata สองร้อย
อ๋อ
นะครับผมก็จะ
อ๋อคือ
ถ้าลำโพงเราใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักเนี่ย เราก็อัปเกรดเป็นตัวสองร้อย
หมายความว่าถ้า bookshelf ตัวใหญ่มาก
ใช่
ก็ใช้ตัว Apata สองร้อยใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ๋อตัวก็ตัวนี้ก็ได้ราคา up ขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับผม
แต่ก็วางได้มั่นคงนะอย่างที่พูดไปคือลด
ใช่
vibration ลดการสั่นสะเทือนนะ
อ่า ใช่ครับ
นะครับนะครับก็ชุดนี้ก็ recommend ว่าน่าสนใจ
ครับ
นะครับ
ก็
เสียงกลางเสียงกลางดีมาก
สามารถ อ่าใช่แน่นอนครับ
ครับ
เสียงกลางเคลียร์สะอาดมากนะฮะ
ครับผมหกจุดห้าฮะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงตัว Reserve R สองร้อยเนี่ยครับขั้วต่อ wiring post ข้างหลังเป็นแบบ single wire
เป็นแบบ single wire นะฮะแล้วก็ลำโพงเนี่ยเรียกว่ารับประกันยาวนานมากนะครับถึง
ไม่ให้ bi wire นะครับทุกท่าน นะครับ กี่ปีครับ
ห้า ปีเลยนะฮะ
แล้วตัว Ultra นี่นะครับ Delta
ตัว Ultra รับประกัน หนึ่ง ปีครับผม
แล้วตัว Rotel เหรอครับ
เท่าไหร่ครับเฮีย
Rotel A สิบสอง MK II เนี่ยรับประกันจากผู้นำเข้าหนึ่งปีเช่นกันอ่านะครับก็ สินค้ามีประกันทุกตัว
ครับผม
ก็สนใจมาฟังนะครับอ่าครับแต่ถ้าดูต่อแล้วหลังไงครับ
ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับใน YouTube นะครับ
ครับผม
ช่อง HD HiFi Channel นะครับหรือว่ามีเพจนะฮะเป็นเพจใน
ครับผม
Facebook นะครับ HD HiFi แล้วก็ HD HiFi by Not Turbo นะครับผมนะฮะ
อ๋อเยี่ยมเลยครับแล้วก็ติดต่อไม่ได้ติดต่อยังไง
ใช่ ก็
เอช ดี บางคนไม่เจอยังไงหาไม่ถูกมาไม่เป็น
อ่า ครับผมก็
มีอะไรไหมฮะติดต่อ
ก็สามารถติดต่อโดยตรงได้นะครับผมเบอร์ผม ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หก หก สาม สี่ น็อตครับผมนะฮะ
ครับหรือว่าหาไม่เจอก็โทรหาแมนฮะศูนย์ หก สาม สอง สาม หก หก หนึ่ง เก้า สาม นะครับแล้วก็จริงเรามีเว็บไซต์ของบริษัท
ใช่ฮะ เป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ดี ขีด ไฮไฟ ดอท คอม นะครับผมในนั้นก็จะมีสินค้าหลากหลายนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย
ครับถ้าไงก็วันนี้
ครับผม
เมาส์กับแมนก็ขอฝากชุดนี้ไว้ให้ทุกท่าน
ครับผม
ถ้าสนใจก็มา
อ่า
มาลองฟังหรือว่ามาดูที่ร้านได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยเพลงเพราะๆเช่นเคย
อ่า
แล้วก็ดูระบบอีกรอบนึงนะฮะ
นิดนึงฮะขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับผมอย่างเป็นทางการนะฮะ
อ่าเพิ่มเติมเลยครับ อ่าได้เลยครับ ครับผม
โบ๊ทนะครับผมนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะเลยนะ
เอ่อ product ค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างที่ผมเห็นเนี่ยฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Soundlink Home อ่า
Soundlink Home นะฮะ ตัวนี้ผ่านแอปไม่ได้แต่บลูทูธได้เสียงดีนะครับ
อ่าครับผม ใช่ฮะ
และจะออกแนว vintage retro ด้วย
ครับ
แล้วก็ตัว
Bose SoundLink Flex
ตัวนี้ผ่านแอป
นะฮะ
Bose Music ได้นะครับ
ครับผม สินค้าหลากหลายครับ
แล้วก็ Apata ที่คุยไปแล้วนะแล้วก็ตัวนี้อะไรครับ
อ่า เป็นเอ่อ Bose เอ่อ Quiet Quiet Comfort Ultra Headphone นะฮะตัวนี้เป็นแบบอ่า
อ่าอย่างนี้ครับอ่าบลูทูธนะครับอ่าเข้าไป
ใส่ปั่นจักรยานภายในบ้านอะไรเงี้ยออกกำลังกายเงี้ยดีฮะ
อ่านะครับหรือว่า เดินในบ้านทำงานมาบ้านไปนะครับ
อ่า
นอกจากนี้รุ่นอะไรครับ
ก็มี Bose Ultra Open Earbud นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นหูฟังที่ออกกำลังกาย ไม่ว่าจะวิ่งเอยหรือว่า เอ่อทำธุระต่างๆของท่านนะครับ ตัวนี้นะครับใส่สบายมากนะครับผมแนะนำ
รุ่นนี้มีสี่สีให้เลือกนะครับ
อ่าครับผม
ขายดีทุกตัวครับผม
ใช่ฮะ
อ่าแล้วก็ Hi-Fi Tuning
แล้วก็ตัวนี้นะฮะ Soundlink Revo Plus ทู นะครับก็มีสองสี Silver กับ Black
ครับผม
แล้วก็ผู้สมรักอีกท่านหนึ่งก็คือ
Hi-Fi
ข้าวหลาม
อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ
Tuning
ข้าวหลามของเรา
Hi-Fi Tuning นะครับก็คือเป็น
นะครับ
Field Audio Gate
Field Audio Gate อัปเกรดเครื่องเสียงให้ท่านเสียงดียิ่งขึ้นนะครับผม
อ่าสนใจก็นะครับประมาณนี้นี่คือหมุนหลักครับอ่าเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะอีกรอบหนึ่งครับผม
นะฮะ
We beat the odds together. Glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They say, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still
You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Still the one, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. So glad we made it. Look how far we've come, my baby. Looks like we made